สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะ โอเคครับวันนี้มารีวิวโพไซดอนนะ จากที่เปิดได้ผมก็ทำการปั้น max เรียบร้อยแล้วนะ เวลสองร้อยสี่สิบเรียบร้อยนะก็ อ่า เดี๋ยวชื่อเต็มๆอ่ะ เอ่อทรราชนะทรราชเจ้ามหาสมุทรโพไซดอนนะก็ในเนื้อเรื่องผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ เพราะผมดูแต่บูด้าเลยโอ้โหบูด้าผมไม่เข้าผมก็รู้สึกน้อยๆอยู่นะอุตส่าห์เป็นตัวอวยนะสำหรับบูด้านะ โอเค เรามาดูอ่าท่านโพไซดอนดีกว่านะโพไซดอนอืมชื่อก็คุ้นคุ้นหูตลอดเลยนะโพไซดอนเนี่ย <laughs> ถ้าใครรู้ก็ <laughs> ว่าเป็นอะไรก็อืม นิดนึงนิดนึง โอเคก็มาดูกันที่อ่าโจมตีเวทนะโจมตีเวท max ก็ล้านเจ็ดนะถือว่าแรงมากเลยนะก็พลังชีวิตอยู่หกล้านนะค่า max ความเร็วในการโจมตีอ่า ร้อยสี่สิบเจ็ดนะถือว่าเร็วมากแต่สำหรับไวพิบก็ไม่ได้เน้น damage เอ่อไม่ใช่ไม่ได้เน้นการตีธรรมดาอยู่แล้วนะ ก็ความเร็วในการเคลื่อนที่เจ็ดสิบสองถ้าตัวนี้เคลื่อนเร็วไม่เร็วก็ไม่ได้สำคัญอะไรแต่ระยะโจเอ่อไม่ใช่ระยะโจมตีอ่ะสี่ร้อยสิบเท่ากับเจสสิก้านะเจสสิก้ามันสี่ร้อยสิบห้านะโอ้ห่างกันแค่ห้าจุดนะก็ไม่ถือว่าห่างกันมากนะ ก็อ่าเป็นสายไวพิบก็มีค่า splash อยู่แล้วนะ อ่าการใช้ skill ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ผมก็ใส่กระดิ่งเข้าไปอันนี้หลบ skill ผมใส่อ่า อ่าเสื้อคริสต์มาสแล้วก็กระดิ่งนะมันเลยค่าแบบเวอร์ๆเป็นที่หนึ่งแล้วเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ โอเคค่าแม่นยำทักษะยี่สิบนะต้าน skill อ่ะก็มีอยู่แล้วนะสำหรับอ่าไหวพริบ โอ้ขออภัยครับเอ่อเอ่อไหวพริบอ่าใหม่ๆก็มีค่าต้าน skill อยู่แล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะโอเค cooldown Ranger ปกตินะเอ่อ สี่จุดห้า นะ hyper ก็ หกจุดห้า ค่าแร่ผมคิดว่ามองว่าใช้ไปแบบเยอะนะ อ่า หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ก็ถือว่าเยอะสำหรับผมแต่ผมมีกระดิ่งแล้วก็มี buff ลดแร่ประจำเดือนก็ใช้แบบประมาณสักห้าร้อยนะประมาณประมาณนั้นนะบวกค่าสมบัติไปอีกก็ห้าร้อยกว่าแต่ถ้าปรับเป็นเทพผู้น่าสะพรึงก็ของโพไซดอนก็เป็นร่างอะ hyper ก็น่าจะอืมยังไงดี เออก็น่าจะแบบลดไปเยอะประมาณสักพันอ่าร้อยหนึ่งนะสำหรับโพไซดอนสำหรับค่าแร่นะโอเค มาดู skill กันดีกว่านะครับ skill เป็นการอ่าเพิ่ม ทักษะแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตนะอย่างละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ฟื้นฟูต่อวินะ cooldown อ่า skill ก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ สิบสอง วินะโอเค skill damage อ่าอันนี้มันรู้สึกว่าบางคนก็ว่ามองว่ามันไม่ค่อยจะ work สักเท่าไหร่ก็เหมือนกับอ่าเบบี้มารุอ่ะจาก collabo Fire Force นะก็อารมณ์ประมาณนั้นแบบยกเลิกแล้วก็ยกเลิก heal แล้วก็โยนไปในกลุ่มหลังกลุ่มที่สองนะก็ข้ามไปสักอ่าสองร้อยจุดประมาณนั้นนะก็ไม่ได้ข้ามอ่าแบบข้ามเหมือนเหมือนกับทนายเวอร์อะไรขนาดนั้นโอเคแล้วก็ cooldown อ่า skill ก็แปดวินะก็ hyper ก็หกวิก็ถือว่า cooldown skill เร็วอยู่นะก็ไม่ถือว่าแย่อะไร buff อ่า buff กลุ่มก็เป็นเพิ่มพลังโจมตีนะสำหรับอ่า อ่ามหาศึกคนชนเทพนะสำหรับ collabo เดือนนี้ แล้วก็อ่า ความ skill ความสามารถ hyper ต่อ ต้านทานนะต้านทานทักษะไหวพริบก็ทะลุนะถ้าพวกสายไหวพริบมีค่าต้าน skill แล้วทุกวันนี้ก็ทำให้เจาะได้ดีขึ้นนะสำหรับโพไซดอนนะโอเควันนี้เรามารีวิวในร่าง Ultra ดีกว่านะครับสำหรับโพไซดอน ทำให้ผมอ่าต้องโยกมาทีมสองนะสำหรับโพไซดอนโอ้เหลือหก หกร้อยอ่ะ โอเคสงสัยผมคงใส่กระดิ่งผิดอันแน่ๆนะ โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยกลับโอ้โห ดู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 มันข้ามมันข้ามไปประมาณสักอ่าสองร้อยจุดตามที่บอกไว้นะก็โยนกลุ่มหลัง โอเคเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมก็ตามนั้นนะครับสำหรับอ่าโพไซดอนนะโอเค cooldown แปดวิก็ ใส่กันยิกๆเลยนะแล้วก็ warp มาปั๊บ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  เป็นการอ่า teleport ตัวเองไปยังกลุ่มหลังแล้วก็ทำการอ่าใช้อ่าเขาเรียกอะไรฉมวกเหรอ อ่าผมไม่รู้อ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะผมก็ลืมศัพท์มันนะมันมีศัพท์ของมันอยู่นะ ชื่อของอาวุธของเขาอ่ะก็ผมจำไม่ได้ละโอเคเอาเป็นว่าก็ใช้แทงลงไปนะ อืมก็ สำหรับผมก็ถือว่าไม่ถือว่าแย่อะไรสำหรับโพไซดอนในการปั้นแต่มันข้อเสียก็คือไม่ทะลุอมตะอย่างเดียวนะ ก็คงจะทำให้ผมเล่นยากนะ แต่ไม่เป็นไรถ้ามีตัวยกเลิกอมตะผมก็คงจะทำให้ผมเล่นง่ายอยู่ดีนะโอเคอย่างน้อยการปั้นแม็กครั้งนี้ผมก็คงจะไม่อ่ายังไงล่ะ ไม่น่าเสียดายขนาดนั้นนะไม่ได้แบบโอ้โห แบบปั้นมาแบบอู้ไม่ได้ใช้งานอะไรอารมณ์ขนาดนั้นก็มันก็ผมว่ามันก็เป็น damage ธาตุน้ำได้ดีมากเลย โอเคทีมนี้มียัตเตอร์แมนแล้วก็ไดวิชี่นะ ไดวิชี่ก็ทุกวันนี้ทุกคนเขาก็ยังปั้นอยู่นะ ปั้นแม็กในการเล่นนะลีกล่างๆก็ก๊อปปี้กันเกินกันนะก็ถือว่าน่าเกลียดใช้ได้เลย โอเคมา โอเคมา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 แปะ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 อืม มา โพไซดอนโพไซดอนจิ้มโอ้โหดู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 โพไซดอนจิ้มไปยังกลุ่มหลังเลยนะโพไซดอนเนี่ย โอเคเขาพัดมานะ เราพัดกลับไปเขาลงน้ำแข็ง โอเค มาโอ้โหโอ้โหโอ้โหเขามาแล้วเขามาแล้ว โอเค โอเคเขาเอามาตัดเอาลงน้ำแข็งนะแล้วก็ลงไฟไป ไฟนรกโอเค จบได้ชิวๆนะโอ้โหดูโพไซดอนดิโอ้โหยืนอย่างไกลเลยอันนี้ก็จิ้มจิ้มจิ้มนะโอ้ดูดิ สำหรับผมก็ถือว่าเป็น damage อ่าถือว่า หวังพึ่งยังไม่ค่อยได้นะเพราะไม่มีอ่าทะลุอมตะก็ สำหรับใครที่มีตัวที่แบบยกเลิกอมตะอยู่แล้วนะก็ปั้นปั้นขึ้นเล่นได้แต่ผมก็มีอยู่แล้วผมมีดัตอ่าผมมีอ่าจระเข้นะ มีจระเข้แล้วก็มีเจสสิก้าในการอ่ายกเลิกภาวะอมตะศัตรูมันห้าวิเลยนะโอ้โหแบบอืม เน้นๆอ่ะผมบอกเลย จุกๆไปเลย แถมผมมีเจมในการเสกอยู่แล้วนะทำให้แบบโอ้โหโพไซดอนของผมแบบเล่นง่ายมากนะ มากแบบกอไก่หลานตัวแบบมากๆเลย โอเคดูดูดู ดูการจิ้มนะจิ้มฮิมาวาริก็ตายอ่ะโอ้โห โอ้ตายแล้วโอ้โห อู้เอาเรื่องนะเป็นการแบบอืมจิ้มอีกแล้วตายอีกแล้วโอ้ตายแล้ว ผมบอกเลยว่าโอ้ยก็เกรียนอยู่นะสำหรับเดือนเดือนนี้นะแต่เดือนหน้าผมไม่รู้ว่าจะเกรียนหรือเปล่านะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือข้อเสียนะไอ้พวกที่ไม่ทะลุอมตะก็ดูครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะเขามีอมตะเราก็สู้เออเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะ ก็ตามนั้นนะ โอเคเขาพัดไม่ละ โอเคเขาติดความสามารถ hyper นะสำหรับโคนี่นักเรียนโอ้โหผมก็เดือนผมรีวิวไปเดือนเดือนที่แล้วนะสำหรับโคนี่นักเรียน โอเคดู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  โอ้โหโอ้โหฉมวกฉมวกใช่ไหมไม่รู้ ก็ตามนั้นนะครับโอเค มันก็ถือว่าโกงใช้ได้นะ เอาเป็นว่าเก่งดีกว่าผมให้ประมาณสักเก่งนะแต่ไม่โกงนะ ก็เหมือนกับเซซุนะที่ผมให้ประมาณนั้นโอเคสำหรับโพไซดอนผมให้ เป็นตัวเก่งแต่ไม่โกงโอเคประมาณนั้นนะสำหรับโพไซดอนนะ แต่ถ้าได้อาดามาผมก็คงจะรีวิวแบบผมคิดว่าก็เป็นดัต วี สอง นะในมุมมองของผมนะ ถึงจะแบบเป็นการอัปเกรดอะไรขึ้นเพิ่มหรือ damage หรือค่าเลือดหรือค่าแฝงอะไรต่างๆนะโอเคคลิปนี้ผมคิดว่าเอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปโพไซดอนนะโอเคคลิปต่อไปผมก็คิดว่าถ้าได้ตัวมาก็น่าจะรีวิวให้กันดูนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ